คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ไอ้สัส กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับผมอ่ามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องปากหมาพารวยนะครับผมอ่า อี พี นี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับอ่าค่าย พี จี เหมือนเดิมนะรู้สึกว่ามันแตกดีเหลือเกินนะครับสำหรับค่าย พี จี นี้เรามาอยู่กันกับเกมใหม่นะครับผม อ่า เกมของค่าย พี จี เกมหนึ่งที่ผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับแต่ผมจะกด auto ไปนะครับ กด auto แล้วกด speed ไปเลยนะครับ เครดิตผมมีอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพันแปดร้อย กว่าบาทนะ หมื่นห้าพันแปดร้อย กว่าบาทอ่ะโอเคผมก็เราก็มาอยู่กันกับ BetFlix One เช่นเคยนะครับผมอ่า ห้าสิบบาทไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอย้ำนะครับ ผู้ที่มีภาวะทางการเงินนะครับควรหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับแล้วก็ผู้ที่อายุ น้อยกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมอ่ะ ยังไงต่อนะ scatter ยังไม่มานะครับผม อ้าวไอ้เหี้ยอ้าวมาแต่วายอ่าห้าสิบสองบาทโอ้ยยังไม่คุ้มนะยังไม่ยังไม่เท่าไหร่เลยครับ เอ้าอะไรเนี่ยหกร้อยแปดสิบห้าบาทโอ้โห มีอีกหรือเปล่าครับ นั่นไง มีอีกหรือเปล่าครับโอ้โห ได้นิดเดียวนะยังยังยังไม่เยอะนะครับผมยังไม่เยอะนะ อ่า สองร้อยหกสิบสองบาทโอ้ scatter ยังไม่มานะครับท่านผู้ชม อ่ามารอลุ้นกันต่อไปนะครับผม มีอีกหรือเปล่า อือหือ เฮ้ย อ่าสำหรับเกมนี้นะเกมเฮียหลีนะเออผมยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเห็นช่องที่ไหนเขาจะมาปั่นดูกันนะครับผมอ่ะโหมด auto ผมซื้อต่อนะผมไม่ได้ซื้อเอ้า โอ้โหพูดไปเพลินไปเอ้าเข้าเฉยเลยเฮีย อ่ะ โอเคมันจะมีให้เลือกนะท่านผู้ชมมันจะมีให้เลือกอยู่อยู่ห้าอันนะ ต่อไปอ่าเป็น Y นะครับ
ว้าว
Y ลงเป็นแถวนะครับผมนั่นไง เท่าไหร่ โอ้โห หกสิบเจ็ดบาทยังไม่คูณสามเป็นเท่าไหร่นะ คูณสามนะครับ สามร้อยสามสิบเจ็ดบาทรับไปก่อนนะ มีอีกหรือเปล่าครับ อือหือ นี่ไงอีกร้อยสิบสองบาท ได้น้อยแต่ได้นะ อ่าฮะ เอามาดูกันนะครับผม นี่ไง เจ็ดร้อยสิบสองบาท ได้มาก่อนแล้วนะครับ มีอีกหรือเปล่า มีอีกหรือเปล่า เอ้า ได้สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดบาท โอ้โห รับไปเบาๆนะครับผม ได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ยังไม่พอนะ เอา เอาต่อนะ เหลือประมาณ อ่า ยี่สิบสี่ กว่าครั้งนะครับผม การกด auto ไปครั้งนี้นะครับ กด auto ยังไม่พอกด speed ด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม
ว้าว
เอ้า มีอีกหรือเปล่า มีอีกหรือเปล่า scatter มา โอ้ยังมาแค่ตัวเดียวเมื่อกี้นะ โอ้โห นั่นไง มาแค่ตัวเดียวจริงๆ อุ้ย แปดสิบ เอ้า เฮียเข้ามาอีกแล้วนะครับผม โอ้โห มีอีกหรือเปล่าครับ มีอีกหรือเปล่า โอ้โห เฮียมาแล้ว มาแล้ว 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 อ้าว กูเลือกอันเดิมนี่แหละ เอา เอา อันนี้คืออะไรครับท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้นะ อ่ะ ยังไงก็วายมาเป็นแถวอีกต่อไปนะครับผม เอ้า
ว้าว
เฮ้ย ใครบอกไม่ ใครบอกว่าไม่สุดเกมนี้กู กูได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เกมเฮียหลีนะ เอ้า สองร้อยกว่าบาทรับไปก่อนนะครับผม นั่นไง โอ้โห เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
Oh no!
มีอีกหรือเปล่า เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ย สามร้อยสี่สิบบาท โอ้โห ก็ถือว่าได้เงินนะครับ ถือว่าได้เงินนะ นั่นไง ร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โห มีอีกหรือเปล่าครับ ครั้งสุดท้าย หกสิบบาท โอเค รับเงินไปนะครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผม อ่า พันห้าร้อยกว่าบาท อ่ะ น่าจะพอก่อนนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ได้กำไรอยู่ที่ประมาณ อ่า สี่พัน กว่าบาทก็ถือว่าโอเคนะครับผม อ่า โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน อี พี หน้าผมมารีวิวให้ดูใหม่นะครับผม กราบสวัสดีครับผม